สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับ เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 3 เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะครับ จัดทำโดยคุณครูสันติชัย ศรสุขเจริญ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีครับ สิ่งที่นักเรียนควรรู้นะครับนะการแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะครับนะถ้าเราเจอโจทย์นะครับ เราต้องหาโจทย์ถามก่อนว่าเขาถามว่าอะไรนะครับ ว่าเขาถามว่าอะไรนะแล้วก็ต้องหาโจทย์บอกด้วยว่าเขาบอกอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ 1 กันเลย ตัวอย่างที่ 1 นะครับ ต้นกล้านะครับ ต้นกล้า มีเงินฝากในธนาคาร 25,730 บาท วันนี้นะครับนำเงินไปฝากอีก 3,980 บาท ต้นกล้ามีเงินฝากทั้งหมดกี่บาทนะครับ อย่างแรกที่เราต้องหาเลยคือหาโจทย์ถามก่อน โจทย์ถามเขาถามว่าอะไรนะครับ เขาถามว่าต้นกล้ามีเงินฝากนะครับ ทั้งหมดกี่บาท เห็นไหมครับนะต้องหาก่อนว่าเขาถามว่าอะไรนะมาดูโจทย์บอกบ้าง โจทย์บอกเขาบอกว่าอะไรนะครับ เขาบอกว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมด 25,730 บาท วันนี้นะครับนำเงินไปฝากอีก 3,980 บาท นี่คือโจทย์บอกนะครับนะอ่ะตอนนี้เรามาดูกันว่าโจทย์นี้จะเป็นบวกหรือเป็นลบ <coughs> นะครับ จะเป็นบวกหรือเป็นลบนะเรามาวิเคราะห์กันว่ามาดูวิเคราะห์โจทย์ถามก่อน เขาบอกว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท ทั้งหมดก็คือฝากทั้งของเก่าและของใหม่นะครับ เอามาทำไม เอามารวมกัน ถึงจะรู้ใช่ไหมครับว่าต้นกล้ามีเงินฝากทั้งหมดเท่าไหร่ แสดงว่านะครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดมีกี่บาทเนี่ย แสดงว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์อะไรลบหรือบวก บวกนะครับนะก็เท่ากับประโยคสัญลักษณ์นะครับ 25,730 บวกกับ 3,980 มาดูวิธีทำกันครับ <coughs> วิธีทำนะครับ นักเรียนต้องขึ้นก่อนเลยว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารนะครับ เท่าไหร่ นักเรียนขึ้นโจทย์นี้เลยเนี่ยเห็นไหมครับหัววงมีเงินฝากในธนาคารเท่าไหร่ 25,730 บาทนะครับ แล้วมาดูต่อไปนะครับ วันนี้นะครับนำเงินไปฝากอีก นักเรียนก็เขียนโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ วันนี้นำเงินไปฝากอีกเท่าไหร่ 3,980 บาทนะครับ นะ มาดูว่าต้นกล้ามีเงินฝากทั้งหมดเท่าไหร่นะครับก็เอา 25,730 บวกกับ 3,980 อ้าวเรามาบวกกันเลยนะครับ0บวก0ได้เท่าไหร่นะครับ0 8บวก3ได้เท่าไหร่เอา8ไว้ในใจนับต่อไป3 8 9 10 11 11ครับใส่1ทด1ใส่ในตัวถัดไปนะครับ นะ9บวก7เป็นเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ9แล้ว ชูขึ้นมา7แล้วก็นับ1 2 3นะครับเป็น16บวกทดเป็น17ใส่7ทด1นะครับ ต่อไปนะครับ3บวก5ได้เท่าไหร่ครับ3บวก5ได้8บวกทดเป็นนะครับทดอีก1เป็นเท่าไหร่เป็น9นะครับตัว2นะครับตัว2ตัวนี้ไม่มีตัวบวกด้วยให้ดึงลงมาเลยนะครับ ตอบนะครับ ต้นกล้ามีเงินฝากทั้งหมด 29,710 บาทเห็นไหมครับนักเรียนนะไม่ยากเลยนะครับเอามาดูตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นะ แม่มีเงิน 50,000 บาท ซื้อคอมพิวเตอร์ราคา 24,450 บาท แม่เหลือเงินกี่บาท เรามาดูกันโจทย์ถามถามอะไร นะครับโจทย์ถามถามอะไรนักเรียนดูนะครับโจทย์ถามถาม แม่เหลือเงินกี่บาทเห็นไหมครับ นะต่อไป มาดูเห็นไหมแม่เหลือเงินกี่บาท โจทย์บอกอะไรนะครับ แม่มีเงิน 50,000 บาทซื้อคอมพิวเตอร์ราคา 24,450 บาท นะครับ เห็นไหมอันนี้คือโจทย์บอก นะเรามาดูว่า ข้อนี้เป็นบวกหรือลบนะครับมาดูตัวนี้นักเรียน เนี่ยแม่เหลือเงินโจทย์ถามเนี่ยแม่เหลือเงินกี่บาทนะครับแม่เหลือเงินกี่บาท แสดงว่า แม่มี 50,000 ซื้อคอมออกไปอีก 24,450 บาทเนี่ยนะครับแสดงว่าต้องหักออกไปนะครับและแม่เหลือเงินกี่บาทแสดงว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์ บวกหรือลบครับ โจทย์ลบครับ นะประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 50,000 นะครับลบ 24,450 นะครับมาดูวิธีทำนะครับวิธีทำนะเขียนเลยแม่มีเงิน 50,000 บาท นะครับ 50,000 บาท ครูออฟ ลบไม่ทันนะครับตรงนี้ตั้งค่าไม่ทันนะ นะเอามาดูต่อเลย ต่อไปซื้อคอมพิวเตอร์ราคาเท่าไหร่ 24,450 บาทนะครับ นะ แม่เหลือเงิน เท่าไหร่ นะครับก็คือเอา 50,000 นะครับ ตั้งนะ 24,450 ลบนะครับมาดูกันว่าเหลือเงินเท่าไหร่ 0 ลบ 0 เหลือ 0 5 ลบ 0 ได้ไหมครับ ได้ไหมไม่ได้ต้องทำการยืมนะครับ0นะครับ0ตัวเนี้ยนะครับ ยืมตัวนี้ ก็มีค่าเป็น0 0ตัวนี้ก็ต้องยืมตัวนี้อ้าว0ดังนั้นก็ต้องเอา0ตัวนี้มายืม5นะครับ นะได้เท่าไหร่มาดูกันนะครับ 0ตัวนี้มายืม5เป็น10นะครับ5โดนยืมไปก็เหลือ4นะครับตอนนี้0ตัวต่อไปยืมนะครับ0ตัวนี้นะครับมายืม10นะมายืม10เนี่ย0ตัวนี้มายืม10นะครับ นะก็จะได้เท่ากับ10นะ0ที่เรา10ที่เรายืมไปเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ9นะครับ ต่อไป0ตัวต่อไปมายืม10นะครับ เนี่ยตัวนี้มายืม10นะครับ มายืม10 10โดนยืมไปเหลือเท่าไหร่ เหลือ9นะ0ที่ยืม10ไปมีค่าเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับ10ตอนนี้ลบได้ยัง ลบได้แล้วนะครับ5ลบ10เหลือเท่าไหร่เอ่ย5ลบ10เหลือ5นะครับ5ลบ10เหลือ5ตอนนี้4นะครับลบกับอะไร4ลบกับ9นะครับชูขึ้นมา9หักออก4นิ้วเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ5นิ้วนะเหลือ5นิ้วก็เติม5ลงไป นะครับ4ลบกับ9เหมือนกันเหลือเท่าไหร่เหลือ5เหมือนกันนะครับ2ตัวนี้นะครับ2ลบกับ4นะครับ ลบกับ4ตัวนี้ นะเหลือเท่าไหร่2ลบ4เหลือ2นะครับคำตอบคือ2คำตอบคือแม่เหลือเงิน 25,504 50 บาทนะครับ นะมาดูตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3นะครับ ปีนี้ โรงงานนะครับแห่งหนึ่งผลิตรถยนต์ได้ 65,000 คัน ปีที่แล้วนะครับผลิตได้ 61,700 คันนะครับปีนี้โรงงานผลิตรถได้มากกว่าปีที่แล้วกี่คัน นะครับ นะมาดูโจทย์ถามก่อนโจทย์ถามก็ถามว่าอะไร ปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้วกี่คันนะต้องดูแล้วว่าปีนี้นะโรงงานผลิตรถได้มากกว่าปีที่แล้วกี่คันมาดูโจทย์บอกบ้าง โจทย์บอกว่า ปีนี้โรงงาน นะครับแห่งหนึ่งเนี่ยผลิตรถ ได้ 65,000 คันปีที่แล้วผลิตได้ 61,700 คันนะครับ เอามาทำอะไรกันครับ เอามาทำอะไรกันครับเด็กๆเขาถามว่าปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้วกี่คัน นะก็คือเอา ผลเอามาทำอะไรกันเอามาลบกันนะครับประโยคสัญลักษณ์ขึ้นอย่างนี้เลยครับเพราะว่าอะไรนักเรียนมาดูนี่ก่อนทำไมถึงลบเขาถามว่าผลิตรถได้มากกว่าปีที่แล้วกี่คันถ้านักเรียนเอาไปบวกกัน ถ้านักเรียนเอา2ตัวนี้มาบวกกันนะครับมันก็จะเป็น 120,000เลยนะครับมันจะเยอะแต่เขาถามว่ามากกว่าปีที่แล้วกี่คันนักเรียนก็เอามาลบกันนะครับมาดูวิธีทำ นะครับวิธีทำ ปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้ 65,000 คัน นะครับ 65,000 คัน ปีที่แล้วผลิตได้กี่คัน 61,700 คันนะครับ ปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้ว 65,000 ลบ 61,700 นะครับ ได้เท่าไหร่ นะเอามาดูมาลบกัน0ลบ0เหลือ0นะครับ0ลบ0เหลือ0 7ลบ0ไม่ได้ต้องเอา0ไปยืม5นะครับนะค่าทิ้งนะ5โดนยืมไปแล้วเหลือ4นะครับ0ยืม5มาแล้วก็เป็น10นะครับตอนนี้ลบกันได้แล้วคือ7ลบกับ10เหลือ3นะครับ1ลบกับ4เหลือ3นะครับ0 6ลบกับ6นะครับ ได้กับ0มาดูคำตอบกันนะครับได้ นะครับปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้ว 3,300 คันนะครับ 3,300 คัน นะโอเค นะครับมาดูตัวอย่างที่ 4นะครับ งานทอดพระป่าโรงเรียนผู้ปกครองนักเรียนร่วมทำบุญ 48,970 บาท นะครับครูร่วมทำบุญอีก 9,999 บาท ผู้ปกครองนักเรียนและครูนะครับร่วมกันทำบุญทั้งหมดกี่บาทนะ มาดูโจทย์ถามก่อนโจทย์ถามอะไรนะครับถามว่าผู้ปกครองนักเรียนและครูนะครับ ร่วมทำบุญทั้งหมดกี่บาทนะ ร่วมทำบุญทั้งหมดกี่บาทนะดังนั้นต้องเอามาทำอะไรกันครับเอามารวมกันถูกไหมถึงจะรู้จำนวนใช่ไหมครับ มาดูโจทย์บอก งานทอดพระป่า โรงเรียนนะครับ ผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ผู้ปกครองนักเรียนทำบุญ 48,970 บาทครูร่วมทำบุญอีก 9,999 บาทนะครับเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าถ้าเราเจอโจทย์อย่างนี้นะครับเจอโจทย์ถามอย่างนี้ ทั้งหมดกี่บาท นะครับ ต้อง เอาไปทำอะไรกันครับเอาไปบวกกันนะครับมาดูประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 48,970 บาทนะครับ70บวกกับ 9,999 บาทนะครับ วิธีทำ นะครับ ผู้ปกครองนักเรียนร่วมทำบุญ 48,970 บาทนะครับ คุณครูร่วมทำบุญอีก 9,999 บาทนะครับ ผู้ปกครองนักเรียนและคุณครูร่วมกันทำบุญทั้งหมดนะครับก็เอา 48,970 บาทบวกกับ 9,999 บาทนะครับมาดูซิว่า9บวก0เป็น 9นะครับ9บวก7เป็น16ใส่6ทด1นะครับ9บวก9เป็นเท่าไหร่18บวกทดเป็น9 19ใส่9ทด1นะครับ9บวก8เป็นเท่าไหร่ครับ17 17บวกทดเป็น18นะครับใส่8ทด1นะครับ นะ5 4ไม่มีตัวบวกบวกกับทดเป็น4บวก1เป็น5นะครับคำตอบคือ58,958,969 บาทนะครับคำตอบคือผู้ปกครอง นักเรียนและครูร่วมทำบุญทั้งหมด 58,969 บาทนะครับดังนั้นนะครับนี่คือ ตัวอย่างทั้ง นะครับสรุปนะครับ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะครับ นะการแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหาการวางแผนปัญหาหาคำตอบตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบก่อนนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในการสอนออนไลน์นะครับคุณครูอ๊อฟขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ